สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายน มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาจนถึง 14 มกราแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่ธนู อันนี้จะดูได้ตรงกว่า ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพสหัชชะ เพราะฉะนั้นธนูอยู่เฉยๆไม่ได้ตังค์แน่นะ คุณต้องมีการเดินทางมีการติดต่อเจรจา หรือการเข้าสังคมมากขึ้นก็จะทำให้คุณได้รับประโยชน์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะในการที่คุณจะหาความรู้เพิ่มเติม อาจจะเทคคอร์สสั้นๆที่คุณสนใจเป็นการพัฒนาทักษะ พัฒนาศักยภาพในตัวคุณจะดีมาก ธนูบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออย่างน้อย คุณก็มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พฤหัสอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนพันธุ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนงาน ราหูเจ้าเรือนที่ตัวคุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่ยังจรแจ้งผลอยู่ในภพอริ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความยากในการใช้ชีวิตของชาวธนูในช่วงนี้ หลายอย่างมันจะไม่เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการ มันอาจจะทำอะไรแล้วยังติดติดขัดขัดอยู่ ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ แล้วก็อย่าตัดสินใจอะไรที่เสี่ยงมากเกินไปนะ ในเรื่องของการงานตอนนี้ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังจรเป็นเกษตรและยังจรเป็นอุดอยู่ ในช่วงสัปดาห์แรกเรื่องงานของชาวธนูยังเป็นไปได้ด้วยดี การงานยังมีความมั่นคง หลายๆท่านอาจจะได้จับงานใหญ่นะ งานบิ๊กล็อต คุณอาจจะมีการโยกย้ายหรือมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน และจะมีโชคในการเดินทางคุณที่ทำธุรกิจหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญา ถ้าเป็นไปได้ทำให้จบในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน เพราะหลังจากนี้พุธจะเริ่มนิ่งแล้วก็เดินถอยหลัง เรื่องงานของคุณจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น ดาวที่เดินถอยหลังทำให้คุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนแผนงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของเอกสารสัญญาใครที่ขอกู้แล้วรออนุมัติ พอดาวเขาถอยหลังหรือพักแล้วเนี่ย มันจะต้องเลื่อนออกไปหรือคุณต้องส่งเอกสารเพิ่มอะไรแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ทำให้จบซะในสัปดาห์แรกของเดือน พุธที่จรร่วมศุกร์คู่ธาตุน้ำ ส่งผลให้คุณยังมีโอกาสดีในเรื่องของงานยังมีความสำเร็จนะ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริ ก็มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขเป็นระยะระยะ แต่ศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็จะแก้ปัญหาผ่านไปได้นะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยคลี่คลายหรือผู้ใหญ่ยังคงสนับสนุนคุณอยู่ รวมถึงสนับสนุนให้คุณมีหลักทรัพย์มีบ้านมีรถด้วย แล้วก็ต้องระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ในเรื่องของการเงินดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินยังจรเป็นเกษตรอยู่ เรื่องงานเรื่องเงินของชาวธนูเรียกว่ายังดีเพียงแต่ตอนนี้เสาเองก็เดินถอยหลังและเสาในราศีนี้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ต้องถือว่ายังดีอยู่เพียงแต่เรื่องเงินของคุณพอเสาเดินถอยหลังแล้วอาจจะ drop ลงมาบ้างแต่ว่าถ้าคุณไม่ต้องดึงเงินเก่ามาใช้นี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงดูเพราะว่ายังมีโอกาสที่คุณจะได้โชคจากการเสี่ยงอยู่ดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็จรอยู่ในภพสุภะด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถมีรายได้ได้มากกว่า1ทางอยู่แล้วนะรายได้เสริมรายได้ทางที่2ที่3ถ้าคุณทำอยู่เนี่ยรายได้ในส่วนนี้ก็ยังดีนะ ในเรื่องของความรักดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพการงานแล้วร่วมสุขเจ้าเรือนอาริกับสุขลาภะเนี่ยเป็นไปได้ที่คุณอาจจะต้องห่างกับคู่บ้างในเรื่องของการงานเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็ในระยะนี้อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพของคนรักคู่ครองด้วยบางทีทำงานหนักเกินไปหรือว่าเดินทางบ่อยก็อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายได้ คุณที่ยังไม่มีคู่ก็มีโอกาสได้เจอนะอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการงานของคุณ ดูดีๆนิดนึงนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับดาวอริอยู่คนที่เข้ามาในระยะนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือว่าเขาอาจจะยังมีภาระผูกพันอะไรอยู่หรือเปล่าก็ค่อยๆดูกันไปเนาะ วันที่6กันยาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าพบการงานดาวเป็นมหาจักรมหาจักรนี่เป็นดาวที่สำเร็จได้นะเพียงแต่ต้องเหนื่อยต้อง take action ต้องลงมือทำนิดนึง ดาวปุตตะจรเข้าเรือนการงานเพราะฉะนั้นคุณจะมีโชคในเรื่องของงานมีลาภผลมีความสำเร็จนะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาปุตตะนี่มันแปลว่าใหม่ๆหรือคุณมีโครงการใหม่มีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคุณอาจจะมีไอเดียแปลกๆตอนเนี้ยเพราะอังคารเป็นมหาจักรนะมีไอเดียแปลกๆไอเดียที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเรียกว่าคิดนอกกรอบแล้วคุณเอามาลงมือทำ มันจะประสบความสำเร็จแบบที่คุณก็ Amazing อ่ะเฮ้ยสำเร็จได้ไงอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียดีๆไอเดียแปลกๆอย่าเพิกเฉยนะ มีไอเดียแล้วจับลงมาทำงานจับมาให้เป็นชิ้นงานนะเพราะว่าอังคารคุณก็จรร่วมสุขลาภะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นรายได้ขึ้นมาแล้วช่วงนี้คุณมือขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง วันที่8กันยาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าพบลาภะดาวเป็นเกษตร ดาวลาภะเป็นเกษตรอริก็เป็นเกษตรด้วยแต่ชาวธนูสบายใจได้เพราะว่าศุกร์จรอยู่ในภพลาภะทำให้ศุกร์ดวงเนี้ยจะทำหน้าที่ของลาภะมากกว่าอริ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำเร็จนะ มีแน่ๆเป็นโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งของชาวธนูนะเรื่องของความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่คุณจะได้เจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้หรือว่าการมีทรัพย์สินการมีหลักทรัพย์นะปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่มันทำความยุ่งยากให้คุณเนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้ถ้าทำอะไรที่ต้องมีการแข่งขันมีการต่อรองสูงๆเนี่ยคุณจะชนะ คุณที่มีลูกหนี้ค้างเก่าอยู่ทวงนานแล้วไม่ได้สักทีหนึ่งจังหวะนี้ลาภะเป็นเกษตรลองทวงถามดูมีโอกาสที่จะได้นะหรือว่าคุณที่รอเงินของคุณเองเนี่ยแต่รอมานานแล้วเลื่อนจังเลยยังไม่ได้สักทีก็มีโอกาสที่จะได้ในช่วงนี้ วันที่ 9 กันยาเกตจรอยู่ที่ภพมรณะ พอเกตจรเข้าภพเนี่ยชาวธนูคุณต้องดูแลสุขภาพของตัวคุณเองมากๆนะเพราะว่าถ้าคุณเจ็บไข้ไม่สบายในช่วงนี้เนี่ย บอกเลยว่าหมอจะวินิจฉัยหาโรคค่อนข้างยากนะเพราะเกตมันเป็นดาวที่ลึกลับหรือเป็นดาวอะไรที่มันเหนือธรรมชาติแล้วดาวหมอเองก็เดินถอยหลังคือดาวพฤหัสก็เดินถอยหลัง บางทีอาจทำให้วินิจฉัยโรคผิดได้ง่ายๆเหมือนกันหรือบางทีคุณหมอวินิจฉัยโรคถูกแหละแต่พอเกตเนี่ยมันทำให้คุณเป็นโรคเรื้อรังโรคที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ วันที่ 17 กันยาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะจรเข้าพบการงาน ธนูท่านไหนที่คุณรอตำแหน่งนะลุ้นเลื่อนขั้นอยู่เนี่ยต้องเป็นอีกหนึ่งราศีที่บอกว่าต้องได้นะเพราะอาทิตย์เองหมายถึงความสำเร็จอาทิตย์หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงหมายถึงตำแหน่งอยู่แล้วแล้วเป็นเจ้าเรือนสุภะของคุณด้วยสุภะก็แปลว่าความสำเร็จความสมหวังนะมาจรอยู่ในภพการงานเนี่ยคุณที่รับราชการเนี่ยลุ้นเลื่อนขั้นอยู่อันนี้ต้องได้นะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้รับราชการทำงานปกติอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องการงานของชาวธนูต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆคุณมีความสำเร็จชัวร์ ตอนนี้ถ้ามีในวงประชุมหรือว่าวงสัมมนาอะไรในบริษัทคุณเนี่ยถ้าคุณเสนอความคิดเห็นอะไรไปผู้ใหญ่จะรับฟังนะผู้ใหญ่จะเมตตาแล้วก็สนับสนุนแม้ว่าพุธจะเริ่มเดินถอยหลังแล้วแต่เขายังเดินถอยหลังอยู่ในเรือนของเขานะเพราะเป็นเกษตรเป็นบ้านเขาเลยเขายังอยู่ในบ้านเขาอาจจะนิ่งบ้างถอยหลังบ้างการงานคุณอาจจะล่าช้าบ้างอะไรบ้างแต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังคงมีความสำเร็จให้คุณได้เห็นมีความสำเร็จให้คุณชื่นใจ สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของคำพูดเพราะอังคารกับพุธเขาเป็นดาวคู่ขัดแย้งในเรื่องของคำพูดคู่วิวาทะ แต่พุธในเรือนธาตุดินเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คุณพูดเนี่ยคุณมักจะคิดก่อนอยู่แล้วแหละก็อาจจะไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากมายนักไอ้ที่จะแรงก็คืออังคารกับอาทิตย์นี่แหละนะเพราะเขาเป็นคู่ศัตรูหนักๆเพราะฉะนั้นแล้วอังคารเป็นเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย อังคารเป็นมหาจักรด้วยเนี่ยปุตตะมันแปลว่าความประมาทได้อารมณ์แบบเด็กๆแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้น เรื่องงานคุณดีมากๆตอนนี้ไม่อยากให้มีอะไรมาบั่นทอนความสำเร็จของคุณเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าประมาททำอะไรรอบคอบใจเย็นไว้ก่อนอันนี้ชัวร์สุดเลยนะ วันที่ 28 กันยาดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณและดาวเจ้าเรือนพันธุเดินถอยหลังกลับภพการเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวคุณแทนที่จะไปวุ่นวายในเรื่องของสหัชชะคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าวุ่นวายในเรื่องของเพื่อนพี่น้องการเดินทางการติดต่ออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณก็จะกลับมาคิดแล้วก็วุ่นวายในเรื่องของการเงินการทองแทนอาจจะทำใจได้แล้วหาเงินดีกว่าอะไรแบบนี้เนาะ ดาวพฤหัสเองเดินถอยหลังกลับมาแล้วเสาเจ้าเรือนการเงินของคุณก็ยังเดินถอยหลังอยู่นะ มันก็อาจจะทำให้เรื่องการเงินของคุณอาจจะช้าไม่ได้ดั่งใจหรือว่าอาจจะต้องมีการทบทวนแผนงานอะไรบางเรื่องบางราวบางสิ่งบางอย่างนะแต่ว่าอะไรที่คุณเคยไม่ได้ดั่งใจอะนะตอนนี้เนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปเหมือนกับคุณก็ทำใจได้มากขึ้นหรือว่าคุณอาจจะใจร่มมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยทีนี้สิ่งที่มันต้องระวังคือมันมีเกณฑ์เล็งมาจากภพมรณะ ด้านดีนะคุณอาจจะได้มรดกตกทอดที่เป็นของเก่าของโบราณโบราณอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือเกตเนี่ยมากระตุ้นให้ภพมรณะคุณทำงานแล้วเล็งมาที่ตัวคุณเล็งมาที่เสาเจ้าเรือนการเงินมันทำให้คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะใช้จ่ายเงินสิ้นเปลืองมรณะถ้าใช้กับการเงินเนี่ยแปลว่าสิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นการเงินมันรั่วไหลมีค่าใช้จ่ายเยอะใช้เงินสิ้นเปลืองรวมถึงในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยอย่างที่บอกด้วยนะนี่คือภาพรวมของคุณในเดือนนี้ขอให้คุณมีความสุขมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า